ข้าวไม่ได้เป็นเพียงแค่มื้ออาหาร แต่สิ่งนี้กลับกลายเป็นวิถีชีวิต วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของผู้คนในประเทศนี้ ดังนั้นเราจะไปตามหาคำตอบกันว่า เพราะเหตุใด ข้าวที่ให้กำเนิดชีวิต จึงสามารถให้กำเนิดวัฒนธรรมอันดีงามของชนชาวไทย วัฒนธรรมแห่งความอ่อนน้อม เอื้ออาทรและเป็นมิตร ที่ผู้คนทั้งโลกต่างก็อยากเข้ามาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง เราจะพาทุกท่านมายังเขตที่ราบสูงของจังหวัดยโสธรเพื่อจะพามาดูงานบุญออกพรรษาของชาวไทยอีสาน ซึ่งทุกคนที่นี่ไม่ได้มาร่วมงานเพียงตามประเพณีชาวพุทธเท่านั้น แต่ในวันนี้จะเป็นวันที่ชาวนาร่วมใจกันมาสักการะบูชาเทพเจ้าแห่งข้าว เทพเจ้าที่ทุกคนพร้อมใจเรียกกันว่าแม่ พิธีกรรมบูชาแม่โพธิ์ศพ คือการนำต้นข้าวตั้งท้องที่สมบูรณ์ที่สุดในผืนนาไปประกอบพิธีบูชา แล้วอย่างตรงแปลงนานี้ครับ อันไหนที่เรียกว่าตั้งท้องกำลังสวยแล้วคุณแม่ครับ
เราก็ต้องดูว่าเวลาข้าวมันตั้งท้องมันจะกลมใหญ่ไหม ถ้าอันไหนกลมเล็กมันก็จะไม่สวย เนี่ยพระแม่โพธิ์ศพที่เขาเอาไปบูชานี่มันจะมีความเชื่ออยู่สองอย่างนะ
ครับ
ถ้าตามหลักศาสนาพราหมณ์พวกพูดผีปีศาจนะ แต่ถ้าความเชื่อของแม่นะ
ครับแม่ครับ
เกษตรกรเนาะทำร้ายพระแม่โพธิ์ศพมาทั้งปีเลย
ครับ
เวลาเราตกกล้าเราก็จะไปถอน ถอนแล้วไม่ถอนเฉยๆถอนขึ้นมาแล้วมาเตะท่านด้วยไง เตะท่านแล้วยังไม่พอยังมาปากดำอีกทั้งคอหักคอภาพอุ้ยกว่าจะมาเป็นต้นข้าวอย่างเงี้ย พอท่านมีท้องเราก็ต้องเอาท่านไปบูชา
ครับ
คือไปขอขมาลาโทษกับท่านไง
ในช่วงเวลาออกพรรษาของทุกปี หรือราวเดือนตุลาคม ปลายฝนต้นหนาว จะตรงกับช่วงเวลาที่ต้นข้าวส่วนใหญ่ตั้งท้องพร้อมที่จะออกรวง ดังนั้น ชาวนาจึงทำพิธีบูชาต้นข้าว สักการะพระแม่โพธิ์ศพ เพื่อขอบคุณที่ท่านกำลังจะให้ผลผลิตเต็มท้องทุ่ง แต่ว่าก่อนหน้านั้น ชาวนาทุกคนต้องทำการสักการะบูชาเทพเจ้าอีกหลายองค์ ทางพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ซึ่งพวกเขาไม่ได้ทำเพียงเพราะเป็นวิถีดั้งเดิมของบรรพบุรุษเท่านั้น หากแต่เป็นเพราะความเข้าใจในธรรมชาติอย่างลึกซึ้งนั่นเอง
การทำนาการบูชาดูแลพระแม่ธรณีแล้วก็มีพระแม่โพธิ์ศพเนี่ย
ครับ
ตอนข้าวปักดำเสร็จแล้วแต่กองอกงามแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือข้าวประดับดินห่อข้าวประดับดินก็จะมีอาหารหวานข้าวในห่อเพื่อ ลงมาไว้ในดิน หวานที่ในห่อข้าวประดับดินก็มีน้ำอ้อยมีกล้วยสุกครับผลไม้สุกที่มีรสหวานโบราณท่านว่าแม่ธรณีนี่กินหวานอย่างเดียว
ครับ
ถ้าตามที่การสังเกตของผมนะในยุคสมัยนี้เราหมักจุลินทรีย์ใช่ไหม
ครับ
จุลินทรีย์นี่ก็ชอบกินของหวานเราหมักด้วยกากน้ำตาลหรือน้ำตาลที่บริสุทธิ์แล้วจุลินทรีย์นำไปใส่พืชใส่นาใส่ต้นไม้ในพื้นที่นาแล้วนี่มันจะงามมาก มันเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่จะสอนให้ลูกหลานรู้จักนำจุลินทรีย์ลงในแปลงของตัวเองที่จริงสอนให้ลูกหลานนี่รู้จักเคารพบูชานี่มันเกี่ยวเนื่องกับจิตใจด้วย
ครับ
จิตใจให้อ่อนโยนให้รู้จักเคารพธรรมชาติรู้จักเคารพบรรพบุรุษเคารพพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคา
ครับ
การทำบูชาต่างๆนี่มันสะท้อนถึงด้านจิตใจด้วยถ้าเราจิตใจแข็งกระด้างไม่มีความเคารพนอบน้อมต่อธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็จะลงโทษเรา
เพราะความเคารพในธรรมชาตินำมาซึ่งวิถีแห่งการผลิตข้าวของคนไทย ดังนั้น การประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้รับรู้จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจของเรากรมการค้าต่างประเทศ
ข้าวคือธัญพืชทรงคุณค่าที่มีความผูกพันกับคนไทยจนหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรม ในวันนี้ ข้าวไทยและอาหารไทยยังได้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคทั่วโลก